I walk the fire with you.
มื้อนี้จ่าน้อยเขยไทเลย ชาแนล ก็สิพาพี่น้องมาฮู้จักกับพี่น้องชาวไทญ้อ พี่น้องชาวไทญ้อนี่ถิ่นฐานเดิมของไทญ้อนี่อยู่ที่เมืองหงสา แขวงไซบุรีของ สปป.ลาว หรือว่าจังหวัดล้านช้างของไทยสมัยหนึ่งครับ ไทญ้อส่วนใหญ่ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่ไซบุรี ปากน้ำสงคราม ริมแม่น้ำของ ตำบลไซบุรี อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมในปัจจุบัน สมัยรัชกาลที่ 1 พุทธศักราช 2351 ต่อมาก็เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ในสมัยรัชกาลที่ 3 2369 พวกไทญ้อที่เมืองไซบุรีก็ได้ถูกกองทัพเจ้าอนุวงศ์กวาดต้อนไป แล้วไปตั้งเมืองอยู่ ณ เมืองปุงลิง แนวฝั่งซ้ายแม่น้ำของนะ อยู่ในเขตแขวงตำบลคำม่วน ประเทศลาว อยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาก็ได้กลับมาตั้งเมืองขึ้นใหม่ทางฝั่งขวาแม่น้ำโขง เป็นเมืองท่าอุเทน 2373 หรือบริเวณท่าอุเทน จังหวัดนครพนมในปัจจุบันครับ แหล่งท่องเที่ยวชุมชนและก็ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ศูนย์วัฒนธรรมเครื่องปั้นดินเผาบ้านกลาง แนววัดคามวาสี พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ แนวพระธาตุท่าอุเทน แนววัดพุทธนิมิตร การประกอบอาชีพของชาวไทญ้อครับ มีอาชีพด้านเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะการปลูกพืชเศรษฐกิจ ซึ่งส่วนใหญ่นะก็ได้แก่ข้าว กล้วย อ้อย สับปะรด ยาสูบ และก็พืชผักตามฤดูกาล รองลงมาก็ได้แก่อาชีพเลี้ยงสัตว์ และก็จับสัตว์น้ำในลำน้ำของ นอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งถิ่นฐานใกล้แม่น้ำ บ่ว่าสิเป็นแม่น้ำของ แม่น้ำศรีสงครามครับ ความเชื่อและก็ประเพณีต่างๆ ฮีต 12 คอง 14 ฮีตยี่คองเจียน ประเพณีเกี่ยวกับชีวิตของไทญ้อนั้น ประเพณีการแต่งงานนะ เมื่อหนุ่มสาวนะ คู่ใดก็ตามซ่างรักใคร่กันครับ ชอบกัน พอถึงขั้นต้องตกลงปลงใจสิเป็นสามีภรรยากันแล้ว ฝ่ายชายก็สิได้ให้บิดามาขอดำเนินการให้แต่งงานกับหญิงคนรัก ไปเจาะว่าซะ ไปเจาะเบิ่ง ไปเจาะเบิ่งครับ คือว่าส่งผู้ใหญ่ไปทาบทามนะ โอบโลมปฏิโลมสาวทำพิธีสู่ขอแล้วก็แหกเสื่อแหกหมอน คือการเตรียมการ ได้แก่การจัดเตรียมเครื่องนอนประกอบไปด้วยฟูกหมอนผ้าห่มเสื่อมุ้ง ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายหญิง ในการนี้ต้องเชิญผู้เฒ่าผู้แก่ชาวบ้าน ยอมรับว่าเป็นผัวค้ำเมียคูณกันเด้อ ว่าซั่น ทำพิธี แล้วก็ตัดเย็บให้ชาวไทย้อนี่ก็เรียกว่า แหกเสื่อแหกหมอน เล่าดองกัน หรือว่าบอกเล่ากันไปแต่งงานกินดอง หรือว่าพิธีการแต่งงานประเพณีพิธีกรรมตามความเชื่อของไทย้อ มีประเพณีเลี้ยงผีปู่ตา นี่โดยชาวบ้านก็สิสร้างตูบปู่ตา หรือว่านะ โฮงผีปู่ตานะ โดยชาวไทย้อนี่ ว่าผีปู่ตาก็คือผีบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ สำหรับที่ตั้งของผีปู่ตาก็สิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สำหรับผีบรรพบุรุษของไทย้อก็ถือว่าเป็นผีปู่ตา สำหรับงานบุญของชาวไทย้อ ส่วนมากก็สิเหมือนกับชาวอีสานทั่วๆ ไป นับถือพุทธศาสนาและปฏิบัติตามนะ ศีลฮีต 12 คอง 14 ฮีตยี่คองเจียงครับ อาหารเด่นประจำชาวเผ่านี่ก็นะ ทอดอั่วปลาดุกครับ ทอดอั่วปลาดุกนี่ โอ้ย แซ่บนัวคักครับ ปลาดุกยัดใส่สมุนไพรทอด อาหารประจำธาตุลมครับพี่น้องนะ ความเป็นอาหารของไทย้อตั้งแต่โบราณเฮ็ดกันมานะครับ อาหารชนิดนี้ใส่ปิ้งหรือว่าย่างก็อร็ดอร่อยครับ นะ หมกเจาะปลากายนี่ก็ โอ้ คักแน่เด้ครับ อาหารประจำธาตุลมคือกันนะ ความเป็นอาหารของไทย้อมีหลากหลายครับ หมกเจาะแน่ทำจากเนื้อปลา เนื้อปลาตอง เนี่ยปลากายนั่นแหละ มาตำคลุกเคล้าผสมปรุง แล้วก็ห่อผักม้วน แล้วก็นำไปปิ้งเป็นอาหารขึ้นชื่อลือชาของอาหารไทย้อล่ะครับพี่น้องครับ อยู่อำเภอท่าอุเทน ถือว่าเป็นเมนูที่ขาดบ่ได้สำหรับกับข้าวของไทย้อ ประโยชน์ทางอาหารมากมาย พลังงานต่อร่างกายครับ เอากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้จ่าน้อยเขยไทเลยคนผู้ฮ้ายไคเติบ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่ติดตาม